รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Nobody knows where they might end up. Nobody knows.
สนับสนุนการทำเสน่ห์โดย พลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น เอ ไอ เอ เราคือพลังสร้างอนาคต มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้น ข้นแซ่บปึก นมผงสโนว์แบรนด์ วิจัยและพัฒนาสูตรโดยสโนว์แบรนด์ประเทศญี่ปุ่น
Nobody knows.
ทำเสน่ห์รายการที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติสวัสดีค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้ยังอยู่ในช่วงการปรุงเสน่ห์ให้สุขภาพดีทั้งกายใจกันค่ะ จากคราวที่แล้วเราเริ่มต้นด้วยการดูแลสุขภาพกาย โดยเรียนรู้เทคนิคการฟิตสมองของคนสามวัยกันไปแล้ว สัปดาห์นี้เราจะมาดูแลสุขภาพใจกันบ้าง ซึ่งจะช่วยคุณเสริมเสน่ห์ทางด้านความคิดและจิตใจจะเป็นอย่างไรนั้น ร่วมปรุงเสน่ห์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ธรรมเสน่ห์ค่ะสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะ เรานำเสนอวิธีการเติมเสน่ห์ให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะจะพูดคุยกันถึงเรื่องความคิดและจิตใจโดยเฉพาะเลยค่ะ ระหว่างการพูดคุยนะคะก็สามารถส่งความเห็นเข้ามาได้ค่ะที่ เอส เอ็ม เอส ของเรา
ค่ะที่เราเน้นย้ำความคิดเรื่องจิตใจเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยจะมาสวยแค่เสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้
ค่ะ
ต้องมีทั้งความคิดและจิตใจด้วยถึงเป็นการบริหารเสน่ห์
เรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ ลองสังเกตตัวเองก็ได้ ถ้าวันไหนเราคิดดีจิตใจดีอารมณ์ดีไม่หงุดหงิดเนี่ยวันนั้นจะมีแต่คนอยากเข้ามาพูดคุยกับเรา
อืม ค่ะแต่ถ้าเกิดวันไหนนี่โหทั้งโกรธทั้งวีนทั้งเหวี่ยงโอ้หนีหมดเลย
ค่ะ ค่ะยิ่งขี้หงุดหงิดขี้วีนขี้เหวี่ยงเนี่ยถือว่าขาดเสน่ห์นะคะ
อืม แต่ว่ามันยากนะคะหมวยเกิด วันไหนมีคนมาทำให้เราโกรธหรือแบบจะต้องมาทำให้เราเหวี่ยงอย่างเงี้ยจะไม่ให้เราระงับความโกรธได้ยังไงถึงจะระงับได้เนี่ยเปิ้ลก็เชื่อว่าแป๊บเดียวก็กลับมาโกรธอีกแล้ว
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขาวีนขาเหวี่ยงติดตามชมรายการให้ดีค่ะเราจะมีวิธีการเสริมเสน่ห์ทางความคิดด้วยการจัดการกับความโกรธสามระดับค่ะ
อืม ใช่ซึ่งสามระดับนี้นะคะเราจะทราบว่ามีอะไรบ้างแล้วเราจะเอาชนะสามอย่างนี้ยังไงดีอืม
ค่ะวันนี้ธรรมเสน่ห์ได้เชิญผู้รู้นะคะซึ่งเป็นผู้ที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะค่ะเจ้าของผลงานเสียดายคนตายไม่ได้อ่านขอเชิญทุกท่านพบกับคุณดังตฤณหรือคุณสรันไมตรีเวชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พูดถึงนามปากกาดังตฤณเนี่ยก็ต้องคิดถึงหนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน เป็นยังไงบ้างครับผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่ามีทั้งบวกมีทั้งลบมานะจากเล่มเดิมที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด นะก็ได้ได้รับฟัง feedback มาหลายปีนะครับ
ในฐานะนักคิดนักเขียนนะคะ คุณดังตฤณมองว่าความคิดจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับเราได้ยังไงบ้างคะ
ก็มองง่ายๆนะ ว่าความคิดเนี่ย มันไปเปลี่ยนจิตใจของเราได้
ค่ะ
ความคิดที่เย็นทำให้จิตใจเราเยือกเย็นลงได้
ค่ะ
ความคิดที่ร้อนทำให้จิตใจเรารุ่มร้อนขึ้นมาได้
ค่ะ
นะ การที่เรามีความรุ่มร้อนจิตใจเรารุ่มร้อนเนี่ยมันก็เหมือนกับสร้างนรกขึ้นในตัวเอง เราไปอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนลากพาเอานรกไปที่นั่น
ค่ะ
แล้วก็คงจะไม่มีใครอยากตกนรกนะคงไม่มีใครอยากมาร่วมลงนรกกับเราถ้าหากว่าเราไปอยู่ใกล้ใครในขณะที่เราจมอยู่ในนรกเนี่ยตกอยู่ในนรกเขาก็คงไม่อยากใกล้
ค่ะ
นะแต่ถ้าหากว่าเราพ้นจากนรกได้นะตรงนั้นเขาถึงจะรู้สึกว่าเออพอที่จะมาอยู่กับเรา
อืมแล้วคิดยังไงถึงจะเสริมเสน่ห์คะ
ก็ต้องคิดในแบบที่ใจมันเยือกเย็นใจมันเป็นสวรรค์
ค่ะ
ถ้าหากว่าใจเราเย็นใจเรามีความสงบก็คือการสร้างสวรรค์ในทุกที่ที่เราไปปรากฏตัว คนทุกคนอยากจะอยู่ในสวรรค์คนทุกคนอยากจะอยู่ในเขตของความปลอดภัย
ค่ะ
ไม่ต้องเบียดเบียนกันไม่ต้องกระทบกระทั่งกันนะถ้าหากว่าใจของเราเย็นจริงก็เหมือนกับเราสร้างสวรรค์ขึ้นบนโลกนี้ สวรรค์นั่นแหละคือเสน่ห์
ค่ะพูดถึงความโกรธนี่คุณดังตฤณมีกี่ระดับคะเนี่ยแล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้าง
ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ว่ามันเหมือนกับนรกสามขุม มีนรกขุมใหญ่ขุมกลางแล้วก็ขุมเล็ก
ค่ะ
นะนรกขุมใหญ่หรือว่าความร้อนที่มันร้อนแรงที่สุดเนี่ยก็คือความร้อนในระดับที่จะทำให้คนเราลงมือลงไม้ทุบตีหรือว่าฆ่าฟันกัน
อือฮึ
มีจิตใจที่ประทุษร้าย
ค่ะ
ห้ำหั่นกันประหัตประหารกันนะ ส่วนนรกขุมกลางเนี่ยมันก็เหมือนกับ ความร้อนที่มีความพลุ่งพล่าน
อืม
อยากด่ากัน
ค่ะ
อยากพูดให้เจ็บใจ อยากพูดให้เขารู้สึกว่าเจ็บปวดไม่เป็นตัวของตัวเองเสียความเป็นตัวของตัวเองหรือกระทั่งอยากฆ่าตัวตายไปเอง
ค่ะ
นะอันนี้คือนรกขุมกลาง ส่วนนรกขุมย่อยขุมเล็กนะขุมเล็กที่สุดก็คือ นรกที่มันเผาผลาญใจเราเอง
อืม
ทำให้เราเกิดความหงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญใจ
ค่ะ
นะตรงนี้เนี่ย ยังไม่ถึงขั้นอยากด่ายังไม่ถึงขั้นอยากทำร้ายใครแต่มันรู้สึกว่าจิตใจมันไม่สงบเปรียบเทียบแล้วว่าเหมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นร้อน
ค่ะ
นะมันยืนอยู่นิ่งๆไม่ได้
อืม
มันต้องดิ้นไปดิ้นมานะมันต้องยกเท้าสลับไปสลับมา
อืม
เกิดอาการกระวนกระวายอันนี้แหละผมเปรียบเทียบไว้อย่างนี้ความโกรธมีสามระดับนะระดับใหญ่ระดับกลางแล้วก็ระดับเล็ก
ค่ะ ค่ะนี่ทำให้ผู้หญิงขาดเสน่ห์เพราะว่ามีความโกรธแบบนี้นี่เองนะคะเหมือนนรกสามขุมนะคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูวิธีการจัดการกับความโกรธทั้งสามระดับนี้นะคะเพื่อช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณผู้หญิงค่ะ